คุณกำลังฟัง Global Hotcast รายการ podcast ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของข่าวร้อนและเทรนด์ฮอตจากทุกมุมโลก
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เอ่ออาจจะน่ากังวลนิดหน่อยมาคุยกันครับ คือสถานการณ์ล่าสุดที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ จากเมืองที่เคยแบบไม่เคยหลับไหล สว่างไสวัยตลอดเวลาด้วยแสงไฟจากคาสิโน ตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ครับ เปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยบอกว่าบรรยากาศตอนนี้เงียบเหงามาก แทบจะเรียกว่าเป็นเมืองร้างได้เลย
อืม จริงค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ละค่ะ วิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้น โดยเฉพาะการล่มสลายของธุรกิจคาสิโนที่นั่น ซึ่งเอ่อถือเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจปอยเปตเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาคปัจจุบันเลยนะครับ ที่บอกว่าคาสิโนทั้ง สิบ แห่งตอนนี้ คือมันเงียบสนิทไปแล้วจริงๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ จากข้อมูลล่าสุดคือ แทบไม่มีนักพนันหลงเหลืออยู่เลย พนักงานก็เอ่อหายไปเกือบหมดแล้วค่ะ มันเป็นภาพที่ต่างจากเมื่อก่อนมาก
โห ต่างแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ
ๆ มีข้อมูลยืนยันจากเอ่อคนที่ทำงานที่นั่นเลยนะคะ พนักงานหลายคนเขาบอกว่านายจ้างแจ้งแล้วว่าจะจ่ายเงินเดือนให้เป็นงวดสุดท้าย
อืม งวดสุดท้าย นี่คือสิ้นเดือนนี้เหรอครับ
อาจจะเป็นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคือบ่อนทั้งหมดจะปิดตัวลงชั่วคราวไปเลย เพราะว่าก็คือขาดทุนหนักมาก ไม่มีรายได้เข้ามาเลยค่ะ
อืมฮึนี่มันสัญญาณชัดเจนเลยนะครับ ว่าธุรกิจกำลังจะหยุดชะงักแบบเอ่อครั้งใหญ่เลย
ชัดเจนมากค่ะ ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดเลยก็ว่าได้
แล้วเอ่อที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คงเป็นเรื่องของพนักงานนะครับ คนทำงานแหละครับ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่ากังวลมากค่ะ ข้อมูลระบุว่าพนักงานกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกเลิกจ้างไปแล้ว
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ก็คือทยอยเดินทางกลับประเทศกันแล้ว
กลับมาก็ก็คงเคว้งคว้างน่าดูนะครับ ยังมีกรณีตัวอย่างที่คุณนวยอายุ สี่สิบสาม ปีที่ทำงานที่นั่นมานาน เขาก็กังวลมาก ไม่รู้จะกลับไปทำอะไรต่อ จะเอาอะไรกิน
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความเดือดร้อนจริง ๆ ของคนที่เอ่อเหมือนถูกลอยแพแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีความแน่นอนอะไรเลย
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องบ่อนปิดตัวแล้วจบไปนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมาก เพราะการปิดตัวของคาสิโนครั้งใหญ่เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางมากๆของเศรษฐกิจชายแดน
เปราะบางยังไงครับ
ก็คือมันพึ่งพิงอยู่กับอุตสาหกรรมประเภทเดียวมากเกินไปค่ะ ในที่นี้ก็คือคาสิโน พอเสาหลักมันโค่นลงเนี่ย ทุกอย่างมันก็สั่นคลอนไปหมดเลย
หมายความว่า ผลกระทบมันอาจจะไม่ได้หยุดแค่ คนตกงานกับบ่อนเจ๊ง แต่อาจจะลามไปเรื่องอื่นได้อีก
ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่มีมาตรการอะไรมารองรับสถานการณ์นี้ให้ดีพอเนี่ย เรื่องเล็ก ๆ แบบนี้มันอาจจะบานปลายกลายเป็นปัญหาสังคมที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะ
เช่น
ก็อาจจะเกิดเป็นวิกฤตแรงงานข้ามชาติครั้งใหญ่ หรือความขัดสนทางเศรษฐกิจมันอาจจะไปจุดชนวนความขัดแย้งอื่น ๆ ตามมาได้อีกค่ะ คือมันเป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เลย
ฟังดูน่ากังวลมากครับ แล้วเหมือนกับว่าปัญหามันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยใช่ไหมครับ เหมือนมีเรื่องอื่นมาซ้ำเติมอีก
ใช่ค่ะ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องวิกฤตพลังงานในฝั่งกัมพูชาเองด้วยค่ะ
อ๋อ ที่ว่าไฟฟ้าดับบ่อยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งไฟดับบ่อยแล้วก็ราคาน้ำมันที่นั่นแพงกว่าฝั่งไทยเยอะมาก
แพงกว่าเยอะนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่ออย่างเบนซินที่ปอยเปตตอนนี้ลิตรละเกือบ ห้าสิบ บาทเลยนะคะ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทประมาณนั้น เทียบกับบ้านเราที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด บาทกว่า
โหต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ลิตรละเกือบสิบบาท
ๆ ใช่ค่ะ มันก็ยิ่งซ้ำเติมค่าครองชีพและความเดือดร้อนของคนที่นั่นเข้าไปอีก โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้รถใช้ถนน
ก็เลยกลายเป็นว่า มีคนกัมพูชาขับรถข้ามมาเติมน้ำมันที่ฝั่งไทยแทน
ใช่เลยค่ะ กลายเป็นภาพที่เห็นกันจนชินตาเลย โดยเฉพาะคนที่มีฐานะหน่อยที่ใช้รถยนต์รถหรูๆก็มีนะคะ วันหนึ่งเป็นร้อยๆ คันเลยขับข้ามด่านมา
มาทำอะไรครับ มาเติมน้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ มาเติมให้เต็มถังเลย แล้วก็ขับกลับไปฝั่งนู้น ไปถ่ายใส่ถังใหญ่ๆ ขนาด สองร้อย ลิตรเก็บตุนไว้ใช้ค่ะ
โห ต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ จนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วว่าหน้าบ้านคนมีเงินที่นู่น จะมีถังน้ำมันสีฟ้าๆวางเรียงรายกันอยู่ มันสะท้อนปัญหาทั้งเรื่องราคาพลังงาน แล้วก็เอ่อโครงสร้างพื้นฐานเขาจริง ๆ นะคะ
ครับ ฟังดูแล้วสถานการณ์โดยรวมที่ปอยเปตตอนนี้ เอ่อ หนักหนาสาหัสเอาการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สรุปภาพรวมก็คือ ธุรกิจคาสิโนที่เป็นเส้นเลือดใหญ่กำลังอยู่ในภาวะล่มสลายจริง ๆ ทิ้งให้พนักงานจำนวนมากต้องเอ่อเผชิญกับความไม่แน่นอนในชีวิต แล้วมันก็ตอกย้ำให้เห็นเลยว่า เศรษฐกิจที่มันพึ่งพาอยู่กับเสาหลักแค่ต้นเดียวนี่มันมันเสี่ยงแล้วก็เปราะบางมากแค่ไหน
ครับ ชัดเจนเลยครับว่านี่คือวิกฤตครั้งใหญ่ ทั้งเรื่องธุรกิจ เรื่องคน เรื่องความเปราะบางของเศรษฐกิจชายแดน
ค่ะคำถามสำคัญที่เราคงต้องทิ้งท้ายให้คิดกันต่อก็คือ แล้วอนาคตของเมืองชายแดนอย่างปอยเปตจะเป็นยังไงต่อไปล่ะคะ
นั่นสิครับ
ยาวได้หรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าคิด แล้วก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าปอยเปตจะเดินหน้าไปทางไหน
ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง Global Hotcast พบกันใหม่ในตอนหน้ากับประเด็นร้อนและเรื่องน่าสนใจจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวนะคะ